จ้างเซลล์ผิดคิดจนตัวตาย แล้วทำให้คุณเนี่ยเสียหายหลายล้านด้วย ซึ่งติน่าไม่ได้เวอร์เลย ตอนนี้คุณนะให้เงินเดือนเซลล์ของคุณเท่าไหร่หมื่นห้าสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้านะ ถ้าสมมติว่าเลขกลางๆอ่ะเอาเลขสามหมื่นคุณให้เงินเดือนเขาสามหมื่นภายใน สิบสอง เดือนถ้าเขาปิดยอดขายคุณไม่ได้เลย แปลว่าอะไรแปลว่าคุณขาดทุนไปแล้ว สามแสนหกหมื่น บาท ถูกต้องไหมแล้วยังไม่รวมอะไรยังไม่รวมค่าเสียโอกาสนะ ยอดที่ควรจะปิดได้แต่ว่าปิดไม่ได้ทำไมเสียหายไปอีกเป็นหลายล้าน เพราะฉะนั้นติน่าไม่เวอร์เลยกับการที่บอกว่าจ้างเซลล์ผิดคิดจนตัวตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากรู้ว่าเฮ้ยเซลล์ที่คุณมีอยู่ตอนเนี้ยคุ้มเงินเดือนที่คุณจ้างหรือเปล่า ควรจะเอาไว้ไว้ หรือว่าถ้าคุณจะหาคนใหม่เนี่ยจะต้องดูยังไงนะคะ วันนี้ติน่ามี สาม สูตรง่ายๆ ที่จะมาบอกใช้เวลาเพียง ห้านาทีเท่านั้นนะอย่างแรกเลยคืออะไรรู้ไหมคือเวลาที่คุณจ้างเซลล์มา หรือว่าคุณรับเซลล์มา หรือว่าเซลล์ที่คุณมีอยู่ตอนนี้เนี่ยอย่าไปคิดว่าเขาจะต้องคิดเหมือนคุณ หรืออย่าไปคิดว่าเขาจะเป็นแบบคุณนะคะถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วระดับหนึ่งสร้างยอดขาย สิบ ล้านร้อยล้านพันล้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณเป็นคนที่ทำไมเอาจริงเอาจังถูกต้องไหมคุณไม่ใช่คนท้อง่าย คุณเป็นคนที่ถ้าคุณเจออุปสรรคอะไรเนี่ยคุณก็ทำไมฝ่าฟันหาวิธีแก้ไข คุณจะไม่แบบเออเจอปัญหานิดนึงพอและท้อล้มเลิกคุณไม่ใช่คนแบบนั้น แต่คนทั่วไปไม่ใช่แบบนั้น เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณจ้างเขามาแล้วเขาเป็นแบบคุณนะโอ้เขาไม่มาทำงานให้คุณหรอกเขาเป็นเขาเป็นอะไรเขาเป็นคู่แข่งคุณอยู่โอเคไหมคนแบบคุณเนี่ยคือคู่แข่งคุณนะคะข้อ สอง คืออย่าสัมภาษณ์เพียงครั้งเดียวเวลาที่คุณรับเซลล์เข้ามานะคะเพราะว่าเซลล์ส่วนใหญ่โดยเฉพาะถ้าสมมุติว่าคุณเคยเป็นเซลล์มาก่อนคุณขายเก่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคุณจะรู้ว่าเราเนี่ยมีความสามารถพิเศษในการ make first impression ก็คือเราสร้างความประทับใจครั้งแรกได้เก่งมากถูกต้องไหมอาจจะสร้างความประทับใจภายใน สาม นาทีแรก ห้า นาทีแรก สิบ นาทีแรกหรืออะไรเงี้ยเฮ้ยเราทำได้ดีมากเราทำได้เก่งมากเรา connect กับคนได้เราอัธยาศัยดีเราน่าเข้าหานู่นนั่นนี่ซึ่งเป็นคุณสมบัติของเซลล์แต่มันไม่ได้หมายความว่าอะไรมันไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นเอางาน คนคนนั้นสู้งาน คนคนนั้นขยันอดทน ไม่ย่อท้อต่อสิ่งต่างๆ หรืออะไรเงี้ยมันวัดไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ควรที่จะทำไมไม่ควรที่จะสัมภาษณ์เพียงแค่ครั้งเดียวมันบอกอะไรไม่ได้ ข้อที่สามนะคะก็คือคุณจะวางโครงสร้างของเงินเดือนรายได้หรือว่าค่าคอมมิชชั่นผิดเนาะเพราะว่าถ้าสมมติว่าค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมันไม่กระตุ้นให้กับคนที่เป็น top sales หรือว่าคนที่เป็นนักขายเก่งๆเนี่ยอยากขายอยากเพิ่มยอดให้คุณเนี่ยเขาก็ไม่ทำหรือถ้าสมมติว่าเป็นเป็นโครงสร้างค่าคอมหรือเงินเดือนที่เยอะเกินไปเนี่ยเช่นเงินเดือนเยอะเกินไปอะไรเงี้ยติน่าเคยให้คำปรึกษานะคะบริษัทบางบริษัทที่ทำยอดขายได้เป็นร้อยล้านเลย ให้เงินเดือนเซลล์เยอะมาก เยอะถึงขนาดที่ว่าเซลล์รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องทำยอดฉันก็อยู่ได้ เพราะนั้นคุณไม่อยากวางโครงสร้างแบบนี้เฮ้ยคือแบบว่าเงินเดือนฉันก็คืออยู่สบายๆฉันไม่จำเป็นต้องล่ายอด ไม่จำเป็นต้องหายอด ไม่จำเป็นที่จะต้องปิดยอดขายเพิ่มก็ได้ มันเหมือนคุณมีแมวขี้เกียจนะแมวพุงโตอยู่ในบริษัทอะไม่ใช่แบบเสือที่แบบต้องล่ายอดต้องเอายอดหรืออะไรเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยเรื่องของโครงสร้างค่าคอมนะคะหรือว่าโครงสร้างเงินเดือนเนี่ยก็ทำไมก็สำคัญมากๆเช่นเดียวกันในการที่จะดึงดูดคนที่เป็น top sales เข้ามา รวมถึงกระตุ้นให้เซลล์ในทีมของคุณเนี่ยอยากที่จะไหมอยากที่จะปิดการขายเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเนาะในเรื่องของการอะไรในเรื่องของการบริหารทีมนะคะเรื่องของโครงสร้างค่าคอมต่างๆนะคะเรื่องของการสัมภาษณ์คนที่เข้ามาเป็นเซลล์ดูยังไงว่าเฮ้ยเซลล์ที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ยเฮ้ยเป็นเซลล์ที่ดีหรือเปล่าเก่งหรือเปล่า หรือถ้าคุณจะดึงดูดคนที่เก่งเข้ามาเนี่ยคุณจะต้องทำยังไงบ้าง ก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามในเพจของติน่าได้นะคะ เข้าไปดูในเพจตอนนี้เลยแล้วก็เลื่อนเลื่อนดูคอนเทนต์เลื่อนเลื่อนดูเนื้อหาเนาะอันไหนที่มันตรงที่มันแก้ปัญหาที่คุณมีตอนนี้อยู่ได้นะคะ คุณก็เลือกดูอันนั้น คุณก็หยุดดูอันนั้นนะคะ เข้าไปแวะไปดูที่เพจติน่าเนาะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ชื่อเพจทีน่าเทเลอร์เนาะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ